โอ้โห5 แต้ม นี่วอร์มนะเนี่ยเนม ขนาดไม่ได้เพิ่งมานะเนี่ย แชมป์รักษาแชมป์ได้ไหมวันนี้เนม อยู่ที่คอร์สจะ ขอเอาแชมป์หน่อยวันนี้คอร์ส
พรุ่งนี้ต่อใคร
อืม
พรุ่งนี้ต่อใคร
ตอบพี่คอร์ส ปึ๊บโอ้โห ติด วันนี้ติดดีเว้ย วันนี้แข่ง Shooting นะครับ มาพบกับ การแข่งขัน Shooting เหมือนเดิมครับของเรา
ไอ้พี่ไม่เล่นนะ โค้ชเล่นเปล่า
ใครเหรอเนม พุทธมันแค่ สองระยะให้มันแค่แบบเป็นแขกรับเชิญอ่ะมันไม่เล่นทั้งหมดมันเล่น2ระยะ เอาครับคอร์ส วันนี้มาในเสื้อม่วงครับน้องคอร์ส จุกมาไม่โดน เอาพุทธแขกรับเชิญ2ระยะพอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตั้งเน้นเอาแต้มคอร์สเน้นเอาแต้มแข่งกับตัวเองคอร์ส อยู่ที่สมาธิคอร์ส ใจจดจ่อ พุทธเปิดมือให้ถึงนี่พุทธอย่ายกขาเปิดมือให้ถึงต่อไปเราจะเริ่มแล้ว เครื่องวัดเมื่อกี้เอาไว้ทำอะไรเป็นแบบครับแข่ง แค่ภายในใช่ครับ เตรียมแข่งภายในแล้วก็ไปแข่ง ระดับภาคเดือนหน้าครับ อันนี้ไปแข่งจริงเดือนหน้านะอันนี้ซ้อมนะครับ เอาครับเริ่มการแข่งขันครับ เริ่มจากแชมป์เก่าครับเสือเนมเมื่อวานจบไปอันดับ ไป20คะแนนใช่ไหม วันนี้จะกี่คะแนนครับ ตัวนี้ยกมานี่ครับตีติด5แต้มแรกโอ้โหเนม วันนี้มาตึงครับ ขึ้นเป็นที่1เลย
เริ่มบอก เพื่ออะไร
น้องก้าวครับรองแชมป์เมื่อวานนะครับ น้องก้าวเมื่อวานจบรองแชมป์วันนี้ จะมากู้แชมป์คืนได้หรือเปล่า อธิบายกติกาให้ฟังหน่อยตีลูกเป้าครับถ้าตีติดในวงเนี่ยได้5แต้มถ้าตีออกจากวงได้3แต้มถ้าตีสกิดอยู่ในวงได้1แต้มครับอันนี้กติกาเนาะ เป็นการนับคะแนนครับมีทั้งหมด5ฐานด้วยกันครับดูให้จบนะครับสนุกแน่นอนนี่ครับก้าวตีออกจากวงอย่างนี้ครับ ได้3แต้มนะครับลูกตัวเองออกจากวงด้วยนะครับ ได้3แต้มขึ้นมาเป็นที่2มีทั้งหมด5ฐานด้วยกันนะครับฐานแรกนี้ตีลูกเดี่ยวนะครับฐานที่2ตียกข้ามแก่นฐานที่3ตีลูกกลางฐานที่4ตียกข้ามลูกและฐานสุดท้ายตีลูกเป้าฮะ น้องภู วันนี้มาในเสื้อน้ำเงินนี่ครับ3แต้ม ใครไม่อยากเป็นกรรมการพยายามทำแต้มสูงนะครับ สวัสดีครับสวัสดี นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้เรามา ซ้อมแข่งนะครับแข่ง Shooting ภายในนะครับแข่งตีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆนักกีฬาด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มเกม ปึ๊บยกมานี่ครับตีติดครับโอ้โหมีแต่คนติดเลยวันนี้5แต้มขึ้นเป็นที่1ร่วมปื้ม เอาครับน้องคอร์สลองฝึกอ่านเกมใจเย็นๆลองเดินไปดูนะผู้หญิงนะลองเล่นเหมือนเล่นจริงเลยอายคุยกันเวลาคุยกันปรึกษากันเลย
นะ ดูเตีย
ของใครอ่ะเขาไม่เล่นแล้วฝั่งนู้น
ผมเจอแก่นอยู่ตรงโน้นนะพี่
โอเคเอาไว้เก็บไว้เรา คอร์สเลยคอร์ส คอร์ส ขอใจเย็นคอร์ส พุทธใจเย็นเดี๋ยวรอพี่เขาเก็บลูกก่อน นี่ครับวันนี้น้องเล็กของเราครับน้องเล็กสุดเลยมาเล่นด้วยครับน้องพุทธ พุทธเปิดมือให้ถึง วันนี้ ยืนดีขึ้นเยอะครับโม ขอบคุณครับ ค่อยๆปรับไปครับ เสือเนม ยังเป็นที่หนึ่งนะครับเสือเนม เสือเนมยกมาลูกสองไม่โดน ขอแค่โดนเนมขอแค่โดน เอาครับน้องก้าว เข้า ก้าวได้กี่แต้มนะ3เอา ระยะ2ไม่โดน เอาภูครับภู ภูยกมานี่ครับภูสวยงาม
ที่หนึ่ง6 แต้ม ผม6 แต้มแล้วกู
6 แต้มขึ้นเป็นที่1ร่วมครับภู
ที่หนึ่งร่วมที่หนึ่งเดียวกูที่หนึ่ง
ไอ้ที่หนึ่งเดียวที่หนึ่งเดียว6 แต้มโทษที โอเคครับเดี๋ยวบอกน้องให้ปึ๊บ กว่านี้หน่อย เนมเปิดมือสูงกว่านี้หน่อยลูกมันพุ่ง เปิดระดับ คอสโอ้โหคอสทำไมทำอย่างเงี้ย คอสกำลังค้นหาตัวเองอยู่คอส โยนแบบเดิมมันก็ได้แล้ว โยนให้เหมือนที่เราไปแข่งอ่ะ โค้ช ยกมาลูกนี้อ้าว2 ระยะพอก่อนพุทธ ต่อไปฐานต่อไปค่อยมาโยนใหม่ ครับเสือเนม เสือเนมยกมาลูกนี้โอ้โหตีไม่ออกเนมบอก1 แต้มนี่ครับเสือเนมแนะนำไปแล้วนะครับ คะแนนขึ้นเป็นที่6ที่1ร่วมครับเสือเนมที่1ร่วม ก็สวัสดีวันนี้ 4:50 น.นะครับแดดร่มลมตกนะครับ อากาศก็เย็นสบายครับเหมาะกับการซ้อมกีฬายามเย็นนะครับ เอาครับ น้องก้าว น้องก้าวยก วันนี้ยังไม่มาครับก้าวยังไม่มาแบบ แม่นๆครับก้าวเปิดมือ พยายามเปิดมือสะบัดข้อที่สวยก้าว ยืนให้มั่นคง เอาครับน้องภูระยะ8เมตรครับระยะ8เมตร ภูลูกนี้ยกเลาะมาโอ้โหข้างลูกภูลายไม่ตรง นิดเดียวนิดเดียว ลายไม่ตรง เอาครับน้องปื้มวันนี้มาในเสื้อแดงครับ แฟนพันธุ์แท้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับน้องปื้ม แชมป์แรกยังไม่มาครับน้องปื้ม ปื้มยกมาโอ้โห ปื้มลายตรงเป๊ะเลย ลายตรงเป๊ะเลยแต่ น้ำหนักขอเอาแต้มหน่อยคอส แข่งกับตัวเองคอส อันหน้าตัวเองให้ลูกอันหน้าตัวเองให้ลูกย้อยๆแบบน้องภูกำลังดีโอเคครับ คอส ยกมาลูกนี้3แต้มแรกคอสโอเคเริ่มมาแล้ว เปิด หัวได้ดีคอส ความมั่นใจอยู่ที่ความมั่นใจคอส ความมั่นใจสมาธิ บวกความมั่นใจ เอาครับเสือเนม แชมป์ล่าสุดครับ เมื่อวานได้เป็นแชมป์นะครับเสือเนม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ เสือเนมระยะ8เมตร ระยะ8เมตร น้องก้าว ระยะ9เมตรครับน้องก้าว 9ยก 9ยังจบอยู่ที่3แต้มอยู่นะ เอาครับน้องภู ตีโดนขึ้นเป็นที่1ภูระยะ9เมตรครับฐานแรกก่อนจะจบฐานแรกฮะ ภู ยก ไม่โดน ปึ๊บโอ้โหลูกนี้9 เมตรครับน้องปื้ม สุดยอด คะแนนตอนนี้ขึ้นมาเป็น8คะแนนใช่ไหม นำเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับน้องปื้มมา น้องเล็กของเราครับวันนี้มาในเสื้อแดงแฟนพันธุ์แท้แมนยูครับ น้องปื้มนะครับ เอา ขึ้นนำเป็นที่หนึ่งแล้วครับน้องปื้ม ใกล้ไปไหมอ่ะ ไม่วัดยาวเหรอ24ไม่เกมต่อไปถ้ามันสงสัยวัดเลย เอาครับน้องคอส คอส ยกลอยมานี่ครับคอสตีติดมาแล้วครับคอสความมั่นใจมาแล้วครับ8 แต้ม ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งร่วมคอส
แก่น
อ๋อ